สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้อง มื้อนี้เฮามีคำถามมาถามน้องหลีด ซึ่งก็ในการเรียนการสอนนั่นแหละพี่น้อง น้องหลีดสิไปโรงเรียนมื้อใด
ฟังเบิ่งวันจันทร์
วันจันทร์เนาะ ไปพร้อมกันกับแม่มบ่ แม่ม ม.1 ลอย ป.5 น้องหลีดขึ้น ป.5 แล้ว อายุเท่าใดจักปี
ป.5 นี่ก็เดือนหยังวะ เดือนปี
เดือนนี้เดือน 10
10 บ่
แม่น
ฮอดเดือน 12 พุ้น เฮาจัง 2 ปี เฮาก็ ป.5
11 ปี ยังอยู่ 11 ปี น้องเนยจักปี
2 ปี
2 ปี บ่แม่น น้องเนยนี่ประมาณ
4 ไป 4 ไป
3 สิเข้า 4 นี่แหละเนาะ น้องเนยนี่
หญ้าก็มี
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดวันใดปีใดน้องเนยนี่ นี่แหละพี่น้องสิมาถามน้องหลีดว่า ในการเรียนน่ะมีหยังขาดแน่ มีหยังขาดในการเรียน
มีปึ้ม มีซอ มี แล้วก็หลืบมิก
เอาดังๆ ปึ้ง
ธง
ธง
มิก แล้วก็ซอ
มิก ซอ ปึ้งเนาะ
ปึ้ม
ปึ้ง ปึ้ม ปึ้มคือหยัง คือสมุดเขียนหนังสือนี่แหละจ้ะ
ปึ้ม กับหนังกะหลืบมิก
น้ำยาหลืบมิก ดินสอ ปากกาแหละ อันแหละพี่น้อง
ให้หน่อยอันนี้ โห ดีบ่ แม่น เออ แม่นแหละ
ไปแม่เนย เอาไปบ่ และการในการใช้ในการเปิดโรงเรียนหรือว่าการเปิดเทอมนะ ยังเนย
เสียหมวกกันเสีย
เออ คือน้องหลีเพิ่นขาดถุงแล้วก็หนังสือในการเรียน แล้วก็ปากกา แล้วก็มิก ซอหั้นแหละ แล้วก็ยางลบเนาะ น้องหลีดขาด แล้วก็ก่อนสิเปิดโรงเรียนนี่ก็ใช้เงินเนาะ เพิ่นให้เสียค่าหยังได้บ่หลีด
เทอม
ค่าเทอมบ่ ถ้าห้อง ม.1 น่ะประมาณ 100,400 อันนี้ห้อง ป.5 น่ะประมาณ 200 นี่แหละ น้องเนยเด้
ไป
200 ไป น้องเนยสิไปไสนี่
เข้าโรงเรียน
ไปเข้าโรงเรียน เอาอยู่บ่ปึ้งซอ
เอา
เอา ใช้เงินเด้
เอานี่
ป้า พี่น้องบ่มีเงินสิไปซื้อได้แนวใดบาดนี่ สิพาไปซื้อได้นี่
สิปึ้ม
โอ้ย ของเอหลีน่ะใส่จักหัวอีหลอย ปึ้มน่ะ
ประมาณเก้าหัว
เก้าหัวหรือว่าเก้าเล่มเนาะ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะว่า อยู่ฮ้านใหญ่มีขายบ่ มีหั้นแหละเนาะ แต่ถุงนี่บ่ฮู้ว่ามีบ่ เดี๋ยวไปพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะ น้องเนยเด้ซะ
ไป
หืม น้องเนยก็ไป สิไปโรงเรียนอยู่ สิไปหรือบ่ไป
ไป
สิไปนำไผบัดนี้โรงเรียนน่ะ ไผสิไปส่ง
เนี่ย
ให้แม่น้ำไปส่ง ตายแล้ว แม่น้ำสิได้เฮ็ดหยังอันนั้นนี่ ถ้าพังเบิ่งปีหน้าพุ้นแหละ ยังน้อยอยู่ ย่าน
ยังน้อยเฮียนบ่เป็น ครูไล่ออกได้เลยเอ้ย
เข้า ป.1 โลดเป็นหยัง เนยนี่ถ้าเข้า ป.1 บ่ต้องเข้าอนุบาลเลยเป็นหยัง เก่งอยู่แล้ว
5 ปีก็ได้เข้า ป.1
แม่น
เอ้ยว่า 6 ปีจะได้เข้า ป.1 เออ ป.1
6 ปีพุ้น
6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปีก็
ป.5
ป.5 เออ ป.4 11 ปีคือเก่า
บ่ฮู้ว่าเฮียนเก่งหรือบ่ เดี๋ยวให้เพิ่นได้ปึ้งมา เดี๋ยวเขียนกอไก่ขอไข่ให้พี่น้องเบิ่งเลย เนยแหละ เนยสิเขียนเป็นอยู่บ่ บ่เขียนเป็นนี่ ให้อหลีได้ปึ้ง คันซื้อให้ คันซื้อให้เพิ่นอยากได้ปึ้ง น้องหลี น้องเนยก็อยากได้ปึ้งมาเขียน เสียปึ้งกับปึ้งบ่ ปึ้ง
ปึ้ง ปึ้ง
มีแต่สมุด สมุดการเรียน น้องเนยจะเขียนเป็นบ่ <laughs> ตามภาษาเด็กบ้านเฮาเลยพี่น้อง แข้วก็เห็นเหียนเนอะ เนยพี่น้อง คือดื้อแฮงเลย
เดี๋ยวอีเนย
หมากไม้ขึ้นมันขาบอีหยังมา เนยบ่ไปนำกะยานะ แม่สิเมือบ้านใหม่เลย บ่ไปกะยาเนาะ ถ้าอยากไปเนาะอหลีดเลย ไปเลยเขียนให้เป็นได้กอไก่ขอไข่นะ
ได้ถามว่า
เออ สิถามไอ้คำพอง แต่คำพองอะสิได้ไปโรงเรียนแล้ววันจันทร์นี่ กับน้องโมน้องแมมก็ไปเรียนหมดแล้ว เหลือแต่น้องเนย
ยังบ่ทัน
เออหลีดกะ
วันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์จะได้ออกมา ถ้าเพิ่นบ่ขาด ถ้าขาดก็ได้เห็น
ถ้าได้พักก็เห็น ถ้าเพิ่นมีเวียก
ยังบอก
ถ้าเฮาขาดเองก็เห็นคือเก่า
คำพองมาแล้ว น้องเนยจะไปเรียนกับผู้บ่าวไหม ไปอยู่บ่กับคำพองไปโรงเรียนน่ะ บ่ไป
เนยผีผนักเนยเขาบ้านดามูแล้วก็ไปสู่
เออ
ทำไมไม่คืออย่างนี้
มาเลย
บ่พอ เออ บ่
คำพอง บ่จาก
ไปไส ตอนแลง เฮือตอนเช้าก็ไปได้คือกันพอง เพิ่งมันได้มึงจึงสิไปเด้อพอง ตอนแลง
ตอนแลง โอ้โห
ตอนแลงไปหยังวะ
ไปเฮียนนี่ผีสอนบ่ ฮะ
ไปสอน
นี่ครูบ่สอนเนาะ
ไปทางพุ้น ผีหลอกมึง
ฮู้จักผีอีกเด้อเด็กน้อยนี่ ไป เดี๋ยวพาน้องหลีดไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งปึ้งเบิ่งซอ
แม่มกะเกาะนะไป โอ้ย มื้อวันจันทร์ ผมบ่แม่นว่า มื้อนี้
เออ หลีดสิไป เดี๋ยวหยุดก่อน คัดก่อน เอางานก่อน เออ หลีดสิไปเลือกเองบ่ปึ้มนะ ไป พาไป พาเด็กๆ ไปซื้อเลยพี่น้องเด้อ อาหารขายใหญ่พี่น้อง พาน้องเนย น้องเนยก็อยากได้ปึ้งคือกัน อยากมืดๆ แน่
เป็นตับบ่
ให้เราเอาแบบใด จักหัวตับหนึ่ง ปลึก
มัน 200 หน้านะ 10 หัว มัน 100 หน้านะ 20 หัว 100 หน้านะ 20 หัว แม่นบ่
เอาอีหยัง ปึ้ง
100 หน้านะ 20 หัว 200 หน้าก็ 10 หัว 38,000
เอา 200 หน้า จับเอา จักหัวก็
10
10 หันให้น้องอันหนึ่งเนาะ เอาแม่มิก
มิกซอ
ปลึง 200 หน้า
ซอก่ะ เอาสักอันซอ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เฮ้ย ร้อยสาวตัวใดสะ เลือกเอาเอง เอาแบบ 100 หน้าบ่ หรือเอา 200 หน้า เอา 200 หน้า หน้าแล้ว
ซอได้เอาบ่
ให้น้อง
ซอได้เอาซองบ่ เหลือนี่
เอาผู้ละอันกับน้อง แล้วก็เอาให้ไว้เขียนอันวีซ่าอัน
ไม้บรรทัดก็เอาบ่
เอาแม่ไว้ ไม้บรรทัดก็เอาอีกเลย มิกก็เอา เออ ของไหน ของน้องเด้สะ ถือให้น้องนำ บัดเมือฮอดเฮือนจั่งปันกัน เอาแม่อันยาว มันมีอันสั้นบ่ เออ มีส่ำนี้ เอาอยู่ เอา เนยบ่เอากะยา เนยน่ะ เพราะว่าขีดยังบ่เป็น
แนวลืบแล้วอยู่บ่ในรถมิกนะ
เอาอยู่ เอาไป
10 บาท
เอาอันหนึ่ง แนวลิบมือมิก แล้วเอามิกสักสองอัน ยันเบิด เผื่อไว้ เอาสีตัวอีร้อยหมักเด้อ สีใด สีม่วงกับสีใด สีฟ้า ครบแล้ว
ครบแล้ว
อย่างลืบ
คนซอ
แนวพ่นซออายุ
สิเอามีดแล้ว
เอาโลดอันหนึ่ง
นั่นจะมา
แบบนั้นก็มีบ่ อ้าว ไป แล้วก็ไปเบิ่งกระเป๋าดู ไป ย่าง ย่างเลย บ่ได้จังเมือเอานำเอื้อย
เอาหยัง
ย่างก่อน บ่ได้จะเอาปึ้งนำเอื้อย แปนกัน ปันกัน กระเป๋านักเรียนเด้อ มาฮอดเฮือนน้องหลีพี่น้อง พาเพิ่นมาส่งเลย มันค่ำเลย ป้า พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ขึ้นมาเต็มที่เลย น้องหลีจะเป็นนักเรียนแล้ว จะไปโรงเรียนแล้วนะ ได้ถุงใหม่พี่น้อง ซื้อปลา
โอ้ย
ถ่ายเอา
ได้ชุดงามแล้วก็ถุงพี่น้องเอ้ย
อันนี้เข้ามาที่
ถุงนี่ 220 บาท
จะดึงให้มันขาดก่อน
กระเป๋า กระเป๋าเนาะ ใส่ปึ้ง
อ้าว
นาน ไม่มีต่อ เฮ็ดเป็นบ่ เบิ่งสิเฮ็ดน่ะ เฮ็ดได้อยู่
อยากให้มันเป็นจัง
แหน่ ใส่บ่เป็น
เต็มสุดเลยพี่น้อง น้องหลีดได้กระเป๋า <laughs> เอาปึ้งใส่ดูบัดนี้ ปึ้งใส่ดูสิพายไปได้บ่ เบิ่งข้างใน
อุ้ย ยังมีหกอันนี้
<laughs>
ใส่
เอาปึ้งใส่ซอทางน่ะ ใส่มิกใส่ซอเด้ ใส่มิกเด้
อ้าว คือเปิดจังซี่วะ
มันบ่อยากมอนมาจ้ะ
มอนจังใส่นวด
ใส่นวดน้ำมอน มันยังใหม่อยู่
เออ มันได้
ปาด
อันนี้คือของน้อย
200 ให้เอลิดแบ่งให้หัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเขียน มันหลายวิชาเด้ ก็เลยหลายหัวแหน่ปึ้ง
มีเก้าวิชาคือว่า
เก้าวิชา ก็ 200 กว่าหน้า ก็เขียนได้หลายอยู่ เป็นสมุด
ใช่
คือเอาออกยากแท้ลูก
แกะเบิ่ง แกะเบิ่ง สิพาไปโรงเรียนได้อยู่บ่น้อ
บ่ใส่ไปหลายเลย
เขียนสอยกันหมดละ เอาว่าของอัน
แม่เอาให้น้อยหนึ่ง เออ ซอก็ให้มัน มันไปเขียนเขียน
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ
เก้าหัว ปาพี่น้อง
<laughs>
สมุดน้องเนย น้องหลีด
เออ ยังทันแล้ว เอ้า มันมีสองอันนี้เนาะ
ก่อนอื่นหมดก็ต้อง
ดี
ขอบบุญขอบคุณพี่สาวทางฝั่งไทยเนาะจ้ะ ที่ซอยซื้อสมุดให้น้องหลีด
อุ้ย
แล้วก็ดินสอปากกาเนาะ กระเป๋าหั้นแหละ ที่เฮาแจ้งพี่ไปเนาะ มาซื้อให้ตามนัดเลยเด้อพี่
มัก
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เมตตาน้องหลีด ลูกสาว
ขอบใจปะลุง
ขอบใจ ขอบใจแม่เด้ แม่ทางฝั่งไทย
ขอบใจแม่เด้อทางฝั่งไทย
<laughs> โดย ขอบใจหลายเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนั่นแหละ มีก็ขอให้มียิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ เฮาก็อวยพรบ่เป็นเด้อพี่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ของเธอนี่ โอ้ย ของเธอแหลมมากเลยนะ โอ้ย เอาไป
น้องเนยเขียน ให้น้องหลีดสอน ได้ใส่ได้มิกซอง แล้วก็ยางลบ แล้วก็ไม้บรรทัดเนาะ ให้น้องหลีด พอได้ไปเฮียน ขึ้นไปเขียนดู แล้วก็ซื้อ ใส่นมน้องได้สะ คือได้กล่องเดียว ซื้อกล่องเดียวนี่ เออ
แบบมันเอา
น้องเนยบ่เอานมมานี่ เอาเป็นดีโด้บ่
ก็กูอยากอยู่
พายเบิ่งดู พายเบิ่งดูบัดนี้
พายก็พาย
เป็นยังไงเนี่ยนี่
คัดบ่ถือไปจักอีหลอยนะ
จ้ะ
ใส่เขียนเบิ่งดูบัดนี้ เขียน เขียนแต่พี้ เขียนแต่พี้ไปบัดนี้ เขียนก่อน ชื่อแนวใดนี่
เอาเฮ็ดใส่ลูก
ชื่อห้องวิชาเนาะ
ถ่ายรูปเอานะ
อ้าว เขียนบัดนี้
เขียนทางใด
เขียนทางนี้เลย
เป็นสบอลูก
กอไก่ก่อน กอไก่ กอไก่
โอ๊ย กอไก่มาจังซี่บ่
นอนก แต่ว่านั่นน่ะ เออ เขียนนอนกเป็นแล้ว
เนี่ย นอนกนี่
นอนกนี่บ่แม่นบ่แบ้บ่
อีบ่แบ้
เอ้ย
น้องหลีกำลังใส่กระเป๋าอยู่พี่น้อง
ใส่ลูก
ตอนแรกว่าสิเอาสีชมพู บัดนี้เอาสีเหลือง สีเหลืองก็งาม ใส่กระเป๋าใหม่ ดีใจ ดีใจบ่น้องหลีด ดีใจ พาไปซื้อเลย พาไปเลือกเอง พาไปเลือกเองเลยมื้อนี้ อยากได้มิกกับอันนั้นก็พาไป ให้อลีดเปิดให้มันดู ให้แม่เปิดให้บ่ โอ้ กิน อื้อหือ อย่าให้มันเหี่ยเด้อ
ใส่ลูก ใส่ เบิ่ง
อื้อหือ กินน่าอร่อยมากพี่น้อง ไปกินดีโด้
โตเห็ดคัดบ่เป็นเบิ่ง
เออ เฮาเฮ็ดเอง เฮาเฮ็ดเป็นแล้ว
เฮ็ดได้ไหม
แซ่บบ่ แล้วก็ขอบใจป้าดู ปิดก่อน ปิดก่อน ขอบใจก่อน
ขอบใจป้าลุง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ลูกสาวหล่าพี่น้อง ลูกสาวหล่า อันนี้ลูกสาวใหญ่สิไปโรงเรียน ลูกสาวหล่า ใช่ <laughs> นี่พี่น้อง น้องลีดกับป้ายมันบ่ต้อง ป้ายมันบ่ต้องเอาออกเด้อ ใส่ให้เขาเบิ่ง <laughs> ยิ้มหวานดู โอเค <laughs> นั่นแหละพี่น้อง งามแฮง น้องเนยเขียนหนังสืออย่างเดียวเลย
งามก็งาม
ให้มันใหญ่เก
หอดเขาเฮียนเลย
เสื้ออันขาวแขนยาวมึงอยู่ไส
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ได้แล้ว ได้กระเป๋ากับมิกดินสอ ไป พอ เขียนออกอยู่ นี่ ไปยัง
แกะออกกันนะ ซอมันเก็บไว้
เก็บไว้ แข็งอยู่ได้แบบนี้ ตัวอันยาวๆ ผันอ่อนเนาะ
ใส่ถุงยาง
เรียบร้อย น้องเนยล่ะ น้องเนยก็ได้เขียนเหมือนกัน ให้พ่อดาวสอนเด้อ ให้พ่อดาวสอนกอไก่ขอไข่ก่อนเด้อ จั่งไปโฮงเฮียนเด้อ นี่พี่น้อง ซื้อปึ้งกับซอให้เพิ่นแล้ว ยางลบมีอยู่ในนี่ เออ มีอยู่ มันมีนำในซอเนาะ นี่พี่น้อง พี่สาวเพิ่นบอกว่าให้น้องหลีดไว้ซื้อขนมเนาะ ในการไปโฮงเฮียนแหละ ไว้ซื้อกิน ให้ 300 เนาะ ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจ
ขอบใจป้าลุง
ขอบใจแม่หลายๆ เด้อ
คุณแม่ คุณพ่อ
ขอบใจหลายเด้อ ให้น้อง
คุณแม่
ให้น้องหลีดไว้ซื้อกินเนาะ เป็นเงิน 300 บาทนั่นแหละ ที่เพิ่นแจ้งมาให้เด้อพี่สาว จับดีๆ ดูค่ะ ให้แม่แคปให้
จับดีๆ ลูก
นี่ โอเค ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบบุญขอบ
แม่
หลายๆ เด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดยน้องเนยนะ
ใจเด้อ
เข้าใจเด้อ น้องเนยก็ได้นี่ก็น้ำส้มพี่น้อง ส่วนอดีตกับเอาเงินไปที่เรียนต่อ ไปซื้ออยู่ซื้อกิน แล้วก็ซื้อของขวัญให้ในครูเนาะ
อันนี้ของไผ ของเนยบ่
ของน้องลีด ของน้องลีด
เอามาใส่ปื้มอีกร้อยนะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายดูลีด บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอามาพี่